ภาพ sprite ของโปเกมอนที่ถูกมองข้าม โดยเฉพาะภาพ sprite ของ Gen สาม ที่บอกเลยว่ามันแปลกมากๆครับ มาเริ่มที่ตัวแรก Nosepass หากเราเทียบกับ Official นะ จะเห็นชัดว่าสีมันเพี้ยนไปเยอะมาก ดูนั่น มันเหมือนเอาดินน้ำมันมาปั้นใช่ไหม เห็นด้วยหรือเปล่า ต่อมาตัวนี้เลยฮะเลิฟคัส เจ้าโปเกมอนรูปหัวใจตัวนี้ครับ เพื่อนๆลองเบิกเนตรดูครับ เห็นตาไหม ดวงตาของมันครับ ดูแบบไร้จิตวิญญาณสุดๆ คือใน Official เรายังเห็นตาดำของมันอยู่ แต่ในสิ่งที่เห็นครับ สัมผัสได้ถึงความแบบอ้อนวอนร้องขอชีวิตใครก็ได้ช่วยฉันที ตัวมันก็น่าสงสารอยู่เลยนะ ต้องมาเจอ sprite แบบนี้อีก มาต่อกันที่ตัวที่สามครับ ลาคูลาส ใน sprite ของ gen หลังๆเนี่ย หลายๆคนครับอาจจะเคยเห็นว่าหุ่นเขา firm ขึ้นเยอะเลยนะ พอมาดู sprite ด้านหลังนี่แบบโอ้โห หุ่นเพรียวเชียว แบบผิดหูผิดตาเลย เมื่อพอพูดถึง sprite ด้านหลังครับ มีตัวครับแปลกเหมือนกันครับ นี่เลยฮะฮัสซัม ปกติเนี่ยมันมีปีกใช่ไหม แต่นี่มันไม่มี ปีกของมันหรือเปล่า มาดู sprite ด้านหน้าครับ มันครบถ้วนนะ แต่นี่มันไม่ใช่เลยอะที่พีคกว่านั้นก็คือแม้แต่ใน gen ที่สี่ครับ ปีกของมันก็ยังหายไปอยู่ดีครับ เขาตั้งใจทำแบบนี้หรือเปล่า หรือเรามองไม่เห็น สุดท้ายครับโอไดครับ สไปรท์ด้านหลังอันโด่งดังครับ ใครๆต่างก็น่าจะเคยคิดกันบ้างแหละ เหมือนเรากำลังเห็นก้นมันอยู่ จริงไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือขาหลังกับหางของมันครับ มาเป็นมุมมองที่แบบชวนงงงวยนิดนึง เพื่อเพื่อคิดว่ามี sprite หรือรูปไหนครับ ที่มันแปลกกว่านี้อีกไหม มาแชร์กันหน่อยครับ และนี่คือ